โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ อยู่กับผม RERA BEAM นะครับ แล้วเราอยู่กับเกม Ragnarok Rebirth กันอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่เป็นเกมที่เรา ก็เราต้องแต่งนะ เอา นะครับ เป็นเกมที่เราแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนั่นเองนะครับ โดยวันนี้นี่ก็คือตามที่ปกคลิปที่อาจจะแผ่หลามาแล้วว่าเป็นแบนนะครับ หรือเอาง่ายชื่อคลิปก็คือผมเนี่ยโดนแบนนะครับ แล้วก็วิธีการปลดล็อกจากการโดนแบนนะครับ ต้องสอบถามอะไรยังไง อันนี้ก็จะเป็นคลิปเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับ ให้สำหรับคนอื่นๆนะครับ ที่เสี่ยงต่อการโดนแบนหรือว่าโดนแบนแล้วแล้วจะแก้ยังไงนะครับ สามารถเป็นวิทยาทานกันได้นะครับ ต้องว่ากันก่อนว่าผมเนี่ยโดนแบนก็น่าจะพร้อมๆกับเพื่อนๆล็อตแรกผมขอเรียกว่าล็อตแรกกัน ไม่รู้ว่าจะมีล็อตอื่นๆมาหรือเปล่านะครับ โดยที่ผมโดนแบนเนี่ยจะเป็นประมาณวันศุกร์วันเสาร์นี่แหละครับ เพราะว่าเป็นวันที่ผมไปต่างจังหวัดพอดีนะครับ ประมาณ 5 วันอะไรอย่างนี้นะครับ ไปปุ๊บพอผมก็เข้ากับโทรศัพท์ปุ๊บมันก็ขึ้นว่าโดนแบนนะครับเพิ่งมีแคปภาพไว้อยู่นะครับ โดยที่จะส่งไปให้ที่ศูนย์บริการลูกค้าแล้วนะตอนที่ก่อนที่ผมจะปลดล็อกแบนได้ก็คือจะเป็นรหัสไหนรหัสนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าขออภัยบัญชีของท่านไม่สามารถล็อกอินเกมโปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้านั่นนะสิโดนเข้าแล้วนะครับ ครั้งแรกก็คือผมคิดว่าผมเนี่ยล็อกอินผิดหรือเปล่าแบบใส่รหัสใส่อะไรอย่างนี้ผิดนะแต่พอผมลองไปเรื่อยๆเริ่มไม่ใช่ละเริ่มมีกลิ่นแปลกๆนะครับก็เอาง่ายๆก็คือพอไปเช็คใน Discord ในกลุ่ม Facebook นะครับก็รู้บ้างแล้วว่าอาจจะโดนแบนแล้วนะครับโดยที่ ผมเนี่ยอยากรู้ว่าผมเนี่ยโดนแบนในข้อหาอะไรนะครับเพราะว่าตามที่บอกไปว่าผมเนี่ยจากคลิปอื่นๆจากคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็จากไลฟ์นะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเลยนะครับแบบว่าที่จะปั๊มรหัสหรือว่าปั๊ม ID ขายอะไรอย่างนี้หรือว่าเอาไป ซื้อเพชรให้ตัวหลักอะไรอย่างนี้นะครับหรือขายเงิน M อย่างนี้ผมไม่เคยทำนะครับผมก็เลย ร้อนรนละปกติถ้าเกิดผมโดนแบนก็ช่างมันละอันนี้ผมก็ลองอยากรู้ดูว่าเป็นเพราะอะไรนะครับไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็บริการลูกค้า นะ นี่ครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็นแชทเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม Google Translate ไปนะครับก็คือเอาง่ายๆนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้นะฉันไม่ได้ขายหรือว่าซื้อ diamond แบบเหมือน feel แบบ ดึงขายตลาดตามที่ผมบอกข้างต้นเลยนะครับก็บอก detail ว่าผมเนี่ยได้ล็อกอิน รหัสอื่นเท่านั้นเพราะว่าในเคสนี้เนี่ยพี่เพื่อนๆดูเนี่ยอาจจะมีอยู่2อย่างก็คือเล่นหลาย ID ใน IP เดียวกันหรือเล่นหลาย ID ในคอมเดียวกันหรือไม่ก็ซื้อขาย Ghost Trade ตามที่ผมบอกนะครับที่เป็นผิดกฎเกมอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกอยู่แล้วนะบางคนก็โดนไปก่อนหน้านี้แล้วที่แบบว่าเอาไปซื้อให้รหัสหลักหรือว่าขายเงิน M นะครับอันนี้ก็โดนเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เพิ่งมันมีล็อตแรกล็อตใหม่มาด้วยเหมือนกันก็คือในกรณี เดียวกับผมนะครับก็คือเล่นหลาย ID นะเล่นหลาย ID นะครับก็คือเหมือนเขาเหมารวมไปเลยนั่นแหละแบบ รวมๆไปเลยเพราะว่าคนที่เล่นหลาย ID ก็มีเปอร์เซ็นต์ขาย ID สูงมั้งหรือว่าขายเงิน M สูงหรือว่าเอาไปดึงรหัสหลักสูงมั้งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมก็เลยบอกไปว่าผมแค่นะครับ login เข้าบัญชีอื่นหลายๆเกมก็คือผมเล่นอีกรหัสหลักและรหัสรองเวลาผมเล่นอ่ะผมเปิดคู่กันไปเลยไงแล้วก็เท่านั้นไม่ได้แบบว่าทำการ ghost trade หรือว่าซื้อขายอะไรเลยนะครับแล้วก็รอไปแล้วก็แคปรูปไปนะครับนี่รูปนี้นะครับรูปที่บอกไปนะครับ โอเค ทีนี้เขาตอบมาว่าอะไรนะครับ <laughs> คือตอบมาครั้งแรกนี่คือผมใจสลายอะแบบผมแบบฮะอะไรวะเฮ้ย คือเอาจริงๆเล่น2 ID นี่อาจจะ ผิดกฎเกมมั้งไม่รู้นะครับแต่ ไม่น่าจะหนักอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าหรือผิดอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าน่าจะผิดอยู่แล้วแหละมั้งไม่แน่ใจนะครับในจุดๆนี้ ขอบคุณสำหรับนี่อันนี้สำหรับ <laughs> เขาตอบกลับมาว่าประมาณว่า อันนี้คือเปิดบอทนะบอทมันเสร็จตอบกลับเวลาเราพิมพ์ไปนะครับนี่อันนี้คือข้อความจริงแล้วนะครับนี่ผู้เล่นที่รักนะครับ เราขอแนะนำให้คุณเข้าสู่ระบบโดยล็อกอินทีละเครื่องนะครับ โดยที่ใช้เครื่องเดียวเล่นเกมเดียวรหัสเดียวนะครับก็คือ1คอม1รหัส1โทรศัพท์1รหัสอะไรอย่างนี้จะดีกว่าอย่าเปิดคู่กันไปนะครับ นะเราไม่สามารถยกเลิกการแบนบัญชีที่ละเมิดกฎนี้ได้นะครับเราหวังว่าคุณจะเข้าใจ Holy shit ก็คือผมล็อกอิน2 ID ในเครื่องเดียวพร้อมกันก็โดนนะครับนี่คือสาเหตุหลักๆที่ผมโดนเลยนะครับไม่มีอันอื่นเข้ามาเกี่ยวนะไม่มี Ghost Trade อะไรอย่างนี้นะไม่มีขาย M นะครับผมก็ฉุนเลยอันนี้ก็ใช้แบบภาษาไทยภาษาอังกฤษแบบงูปลาเลยแบบว่าโอ้โห ผมก็เลยเปิดการ์ด Content Creator นะครับขึ้นมานะผมก็แค่เล่น2 Account นะไม่มีการ Ghost Trade อะไรทั้งนั้นนะครับคุณจะมาแบนทำไมเนี่ยนะก็ see next version นะแต่ไม่ใช่คุณด้วยนะไม่ใช่คุณที่ทำนะแม่งเกมก็อัปเดตนะ แบบชิวๆอยู่แล้วนะคนสไตล์คนเล่นไม่มีเวลา เล่นนะครับคนทำก็ไม่มีเวลาพัฒนานะก็แล้วมาแบนซั่วเหลงตัวเหลงนี้อีกนะครับเขาก็เลย เนี่ยครับผมก็เลยส่งไปแบบนี้ผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสน้อยมากๆแล้วนะครับที่มาบอกในไลฟ์สดเนาะว่ามันคงจะไม่ได้ ID นี้คืนแล้วนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าผมก็ทำตามผิดกฎนั่นแหละตามที่เขาบอกไปข้างต้นเนาะเราต้อง มัน <sighs> ก็หงุดหงิดนิดหน่อยนะครับนะเหมือนเราชอบเล่นเกมนี้มากอ่ะเหมือนเราเล่น2 ID อ่ะคือความรู้สึกที่ผมเล่นนะตอนนั้นนะแบบว่าที่ผมเล่น2 ID อ่ะเพราะว่าผมชอบแล้วผมอยากเล่นมากนะผมเลยเล่นอยากเล่น2อาชีพอ่ะคือผมเล่นอาชีพเดียวแล้วใครมันโอ้โห เกิดทั้งทีก็ต้องเล่นหลายอาชีพสิอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเล่นอย่างเงี้ย2อาชีพแบบพอดีเลยผมก็เลยโดนนะครับง่ายๆ เซ็งนะ นี่เลยเขาก็ตอบมานะครับนะ นี่เขาตอบมาว่าอะไรผมแปลก่อนนะ เรียนนะครับ ผู้เล่นทุกท่านอันนี้คือใช้คำว่าทุกท่านเหรอเนี่ย player นะเรียนผู้เล่นนะครับนะขออภัยที่ทำให้คุณได้รับประสบการณ์เกมที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยรอนานนะ เนื่องจากบัญชีนี้ถูกล็อก นะครับก็คือ มันไม่สามารถแล้วอะประมาณว่าบอกใหม่แล้วว่า คือมันบอกกำกวมอะว่าแบบ login ชั่วคราวหรือเปล่าหรือว่าตลอดไปอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าจุหัวตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนแบนไปแล้วหวังว่าคุณจะเข้าใจอะแต่ทีหลังเขาบอกว่า แบนชั่วคราวอะไรอย่างนี้ผมก็เลยถามไปว่า เนี่ย คือผมโดนแค่แบนชั่วคราวหรือแบนถาวรไงคือถ้าเกิดว่าแบนชั่วคราวก็จะได้รอนะแต่ถ้าไม่มีโอกาสผมก็จะได้ไปจะได้ไกลปูกูไปนะครับ GG easy อะไรอย่างนี้นะครับ อย่าปล่อยให้ความหวังลมๆแล้งๆนะเป็นเพียงแค่ความหวังลมๆแล้งๆเท่านั้น อะไรอย่างนี้ <laughs> นะครับคือผมจะได้ไม่ต้องรอไง นี่ก็คือเป็นการบ่นไปแล้วนะครับแล้วก็มีการใส่เข้าไปด้วยนะครับว่าระบบเกมแม่งก็ดีอยู่แล้วนะแม่งเอ้ยแล้วมันก็มาแบนมั่วซั่วอีกพอแบนมั่วซั่วผมต่อไปคุณก็มาปลดแบนผมช้าอีกเวลาเป็นเงินเป็นทองนะรู้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ซัดไปอะไรประมาณนี้นะก็อย่างที่เห็นนะคือผมโดนแบนราวๆ คือถ้าผมไม่แจ้งเรื่องอ่ะคือผมก็จะโดนแบนต่อไปเลยนะครับก็คือผมโดนไปผมเพิ่งปลดล็อกวันเนี่ยวันนี้เลยวันอาทิตย์นะแต่ผมโดนอยู่ตั้งแต่ประมาณวันศุกร์วันเสาร์อ่ะอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์นิดๆนะครับแบบ ผมเพิ่งมาส่งเรื่องแจ้งเนี่ยวันไหนเอ่ยมีบอกปะวันที่25นะ วันที่25คือวันอะไรนะครับ นี่วันพุธนะครับผมโดนตั้งแต่วันศุกร์นะคือเขาก็ไม่เช็คด้วยนะว่าเขาแบนมั่วซั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าไม่มีใครแจ้งใครแบบ คือง่ายๆคือเหตุการณ์เนี้ยทำให้คนดูหายไปเยอะมากนะผมคิดว่านะบางคนแค่เล่นแบบผมเนี่ยแล้วโดนแบนก็ช่างมันไม่เล่นละไปหาเกมใหม่อะไรอย่างนี้ผมว่าเป็นการเดินที่ผิดพลาดนะครับสำหรับเดฟนี้ผิดพลาด ประมาณนึงเลยนะผมคิดว่ามันมีวิธีอื่นที่ตรวจเช็คละเอียดกว่านี้นะครับหรือว่าเขาตั้งใจว่า ผิดกฎอ่ะหรือเขาตั้งใจว่าเล่น2จอในเครื่องเดียวกันหรือ 3-4 จอในเครื่องเดียวกันผิดกฎนะครับอันนี้หรือว่าไม่รู้เหมือนกันคือเขาอาจจะแบนตลอดแหละแต่พอดูว่าแบบคนเล่นมันหายไปเขาอาจจะปลดล็อกบางรายบางเหตุการณ์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็มีบางคนแบบโดนแบนไป4รหัสก็ปลดล็อก4รหัสเหมือนกันเพราะว่าเขาแจ้งเร็วก็ได้ปลดล็อกเร็วนะครับแต่เร็วแค่ไหนก็ต้องรอประมาณ 2-3 วันแหละผมคิดว่านะมันก็เสีย timing ไปเยอะอะครับ 2-3 วันทำให้บางคนเนี่ยเลิกเล่นได้เลยเนาะเพราะว่า มันแทบจะไม่ยื้ออะไรเลยอะแบบเราหยุดเล่นไปปุ๊บก็แทบจะหยุดเลยก็คือบางคนเขาคิดว่าไม่ตามไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือถ้าเกิดว่าใครโดนแบบผมเนี่ยกลับมาก็คือ ค่อนข้างช้าแล้วนะค่อนข้างช้าลงแล้วนะครับรหัสนี้ก็จากจริงๆควรจะเลเวล66 65ก็เหลือ63อะไรอย่างนี้นะครับในรหัสนี้ นะแล้วเขาก็ตอบกลับมานะครับเป็นตอนที่ผมเข้ารหัสได้แล้วผมก็คือยังไม่ได้ดูนะผมแค่ลองกดเข้ามาดูว่า เข้ารหัสได้อีกหรือเปล่านะครับปรากฏว่าเข้าได้แล้วผมก็เลยมาดูที่แชทข้อความว่าเขาพูดอะไรหรือเปล่านะครับนะแด่ผู้เล่นนะครับขออภัยที่ทำให้คุณต้องรอเป็นเวลานานนะครับ after นะครับหลังจากที่พูดคุยกันแล้วนะครับวิศวกร ของเราได้ทำการปลดแบนผมแล้วนะครับปลดแบนผมแล้ว โปรดตรวจสอบเกมหากคุณมีข้อเสนอหรือคำถามอะไรโปรดติดต่อเรานะครับ เนี่ย แล้วก็อวยพรผมด้วยนะคือเนี่ยผมก็มีแซมไปด้วยนะว่าเนี่ยผมโดนแบนไปหลายวันอ่ะ มันจะมีผลตอบแทนอะไรผมไหมนะครับมันจะมีอะไรตอบแทนผมหรือเปล่า นะพอผมเข้าเกมได้ใช่ไหมมันก็ให้โหลดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเหมือนโหลดทรัพยากรโหลดอะไรกลับเข้ามานะครับผมก็เลยรีบอัดนะรีบอัดคลิปดูว่ามันจะให้ของอะไรชดเชยหรือเปล่านะครับปรากฏว่าพอผมเข้าเกมไปก็ไม่มีอะไรชดเชยเท่าไหร่มีขวดยา1ขวดนะครับเพียงแค่อันเดียวนะกับการแบนนะครับในตรงนี้เนี่ยสรุปคือการแบนของผมเนี่ย คิดว่าอาจจะเป็นผลดีกับผลร้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับใครที่เล่น2จอก็ระวังตัวไว้สักหน่อยนึงนะครับส่วนใครที่โดนแบนก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยได้นะครับโดยการคุยนะผมไม่รู้ว่าผมโดนปลดแบนได้เพราะอะไรนะครับบางคนเขาบอกว่าไม่ต้องคุยเยอะนะแบบตอบไปส่งไปว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างนี้ก็จบแล้วนะครับเราไม่ได้เล่นหลายอะไรหลายไอดีอะไรอย่างนี้ก็คือจากนั้นให้นะครับแต่ถ้ายิ่งคุยยืดเยื้อแบบผมมันก็นานอ่ะสำหรับผมผมมองว่าผมคุยยืดเยื้อนะครับจนผมต้องเปิดไพ่ content creator นี่แหละแม่ง โอ้โหแต่ถามว่าผมจะเล่นตรงรหัสนี้ต่ออีกไหมนะครับส่วนตัวผม รู้สึกว่าพอมันห่างกันไปแล้วอย่างที่ผมบอกจริงแหละรหัสนี้อาจจะ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้เห็นในรหัสนี้แล้วนะครับมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกหรือหนึ่งความเป็นไปได้ของคนที่โดนแบนละกันนะครับบางคนอาจจะไม่เล่นแต่บางคนอาจจะกลับมาเล่นนะครับใครที่ได้รหัสคืนก็ดีใจด้วยนะครับส่วนใครที่ โดนแบนนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ดีก็ เอากำลังใจช่วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะคอมเมนต์อะไรมาได้นะครับเกี่ยวกับกฎอันนี้นะครับว่ามีความเห็นอย่างไรนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันผิดอยู่แล้วยังไงก็ต้องโดนแบนหรือว่ามองมุมมองยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นได้นะครับกับกรณีที่เปิด2จอแล้วโดนแบนนะครับนะอันนี้คือไม่มีการขายเงินเอ็มอะไรด้วยนะครับลองมาพูดกันได้ทั้งในกรณีขายเงินเอ็มอันนี้อาจจะผิดอยู่แล้วนะครับลองมา เสนอความคิดกันได้ว่ามันไม่ควรจะมีการใช้2จอหรืออะไรอย่างนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับผมก็อยากจะฟังความเห็นของหลายๆคนดูนะครับว่ายังไงแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามันผิดกฎเนี่ยก็โอเคก็ผิดกฎไปนะครับอาจจะแบบรู้สึกแย่นิดหน่อย นะเพราะว่า มันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดก็เหมือนคนเล่นเยอะๆนะครับอะไรอย่างนี้ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นการคิดเข้าข้างตัวเองนะครับลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเตือนสติผมได้นะครับมีอะไรตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปออกแนวบ่นบ่นซะเยอะบ่นซะนานเลยนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เข้ามาฟังจนถึงจุดๆนี้นะครับถ้าใครฟังจนถึงจุดนี้แล้วเม้นบอกผมก็ได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครฟังผมบ่นถึงขนาดนี้นะครับขอบคุณมากจากใจจริงนะครับที่เข้ารับชมถึงจุดๆนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมีอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มผิดทางหรือเรื่องอะไรเตือนได้นะครับเตือนทันทีนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับนะถ้ามีการเตือนมีการติอะไรขอบคุณมากจริงๆนะครับติเพื่อก่ออะไรอย่างนี้นะขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วนะไว้เจอกันใหม่วันหน้าฟ้าใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับเจอวันหน้าฟ้าใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย